ขอเจิญแอวงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี พระกู่บ้านกู่เมืองแป้ และงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สาม มิถุนายนศกนี้ ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร นมัสการหลวงป้อพระพุทธโกศัย ชมวัตถุโบราณที่มีคุณค่า นิทรรศการวันวิสาขบูชา ฟังเทศน์มหาชาติมหาเวสสันดรชาดก การประกวดการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรมบนเวที ร่วมทำบุญถวายดอกไม้ และตลาดวัฒนธรรมกว่า สามสิบ บูธตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืน พิธีเปิดงาน ยี่สิบแปด พฤษภาคม ชมขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ขบวนอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน และผ้าห่มองค์พระพระราชทาน ขบวนแห่เครื่องสักการะแบบโบราณล้านนา และขบวนของเด่นของดีจาก แปด อำเภอ พลาดบ่ได้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สาม มิถุนายนศกนี้ ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร จังหวัดแปร่
สิริชัยมหาศากยมุนี สาธุสาธุสาธุพระพุทธโกสัยสิริชัยมหาศากยมุนี